สวัสดีครับอยู่ผมช่างเนมไอเดียสร้างครับวันนี้พามาจกปลาไหลใหญ่ครับ ตอนนี้ผมตามรูมันไปนะครับ
เมื่อกี้เห็นหางมันนะครับ
โอ้นะครับเห็นหางแล้วครับนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้
อู้
โห โอ้ไซใหญ่ครับ โอ้ ไซใหญ่ครับ อือหือ
จับมาครับ
โอ้ลื่นครับลื่น ลื่นครับลื่น
จับหัวครับจับหัว
โอ้ครับ
ยกจับหัวมาครับ ได้ยังครับ
โอ้
ได้ยังครับ
เอายากมากครับ ตอนนี้ โอ้โห
โอ้ มาดูครับยกยืนยืนครับยืน
โอ้
รูดรูดออกหน่อยรูดออกหน่อย
ดูครับ
ดูไซส์ครับโอ้
โอ้โห
ขีดสี่สามขีดได้นะครับ
สี่ห้าขีดได้ครับนี่
ดูดูอือหือดูดู
ดูครับ
น้ำแห้งนะครับสูบน้ำนะครับ โอ้โหไล่มาจากตรงนั้นนะครับ
ดูดู ดูนะครับ
ตามลายมาดูว่าโอ้
ลงมานี่เลยครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับไปครับ
จบคลิป